ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเจอปัญหานี้แน่นอนครับ ในการกลับรถใต้ถนนนะครับ กลับรถแล้วไม่สามารถไปต่อได้ เพราะตีวงกว้างเกินไปครับทำให้เกิดการติดขัดทางจราจรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับ ว่าทำอย่างไรนะครับ จะสามารถกลับรถในคราวเดียวโดยไม่ติดขัดนะครับ ซึ่งปัญหาในลักษณะนี้นะครับ มักเกิดกับรถกระบะและรถ เอส ยู วี ที่มีช่วงรถที่ยาวนะครับ ปัญหาแรกที่ทำให้กลับรถไม่พ้นนะครับ คือคุณขับชิดฟุตบาทน้อยเกินไปครับ จึงทำให้เหลือพื้นที่การกลับรถที่น้อยนะครับ ด้านหน้าของรถก็จะไม่พ้นนั่นเองครับ ปัญหาที่สองนะครับ คือตีวงเลี้ยวไวเกินไปนะครับ คือเมื่อถึงเกาะกลางถนนแล้วคุณห้ามตีวงเลี้ยวชิดเกาะกลางถนนเด็ดขาดครับ การตีวงในลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้ารถอาจจะพ้นก็จริงครับ แต่ด้านท้ายรถจะไม่พ้นเกาะกลางถนนครับ เมื่อเราทราบปัญหาทั้งสองอย่างนี้แล้วนะครับ วิธีทางแก้ก็คือ หนึ่ง ขับชิดฟุตบาทนะครับ สอง ขับให้เลยเกาะกลางถนนไปสักสองช่วงตัวรถนะครับ สาม คือหมุนพวงมาลัยเผื่อก่อนเลี้ยวนะครับ หมุนไปเลยครับ สองรอบถึงรอบครึ่งนะครับ จากนั้นปล่อยคันเร่ง จะทำให้รถของเรานะครับ ตีวงแคบขึ้น และทำให้กลับรถง่ายมากๆครับ ทีนี้มาดูวิธีการฝึกในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนใหญ่คนที่กลับรถไม่พ้นนะครับ เกิดจากการขับรถที่เคยชินในการตีวงกว้างนะครับ ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะตีวงไปที่เลนสามเลยนะครับ คือตีวงกว้างมากๆ วิธีการฝึกก็คือเมื่อเรากลับรถในชีวิตประจำวันนะครับ ลองตีวงให้แคบลงนะครับ เข้าเลนหนึ่ง เลนสองให้ได้ครับ เลนหนึ่งอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นเลนหนึ่งครึ่งหรือเลนสองเนี่ย ลองทำกันดูนะครับ จะง่ายกว่าครับ